ตอบ
หนึ่งตอบขอไข่
สอง
สองตอบงองู
สองตอบงองูของข้อเธอนะ
ค่ะ
ข้อสองเธอตอบอะไร
หนูผิดจะตอบกอไก่
เออข้อสามตอบอะไร
ข้อสามตอบขอไข่ค่ะ
สี่ตอบ
สี่ตอบคอควายค่ะ
ห้าตอบ
คอควายค่ะ
หกตอบ
ขอไข่ค่ะ
ข้อหกตอบ
ขอไข่
เฉลยก็เฉลยขอไข่ ข้อหกตอบขอไข่
ใช่ค่ะ
เฉลยก็ตอบขอไข่
ใช่ค่ะ
วาย ข้อเจ็ด
ตอบขอไข่
ข้อแปด
ข้อแปดหนูตอบงองู
ข้อเก้า
กอไก่
11
กอไก่
14
ขอไข่
15
ขอไข่
แค่นี้ วายไม่ครบ วายไม่ครบวาย ไม่ครบ ผิด มุมเท่าไหร่พายส่วนหกเมื่อกี้ยังตอบเพื่อนอยู่เลย
30
แล้วเธอเขียนอะไร ไม่ มีแค่นี้เนี่ยเราไปเขียนใหม่ แทนค่าซิ อ่ะขีด เขียนเลข Q X X ตัวอะไรตัว R ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขีด ทีหลังไม่ต้องใส่หน่วยก็ได้คำนวณ ไซน์กี่องศา90เหรอ ขีด ตรงนี้ไซน์กี่องศา
ไซน์90
No
30
ขีด ต่อไป สูตรผิด M เปลี่ยนเป็นตัว ใหญ่ สูตรเขียนไม่ถูกด้วย ไม่
I
ตัวอะไร
ตัว T ต้องเป็น I
อ๋ออันนี้ต้องเป็น I
เขียนไม่ถูก เอาโทรศัพท์ออกไปก่อน ขีดทำไมอ่ะทำไมเธอไม่ขีดตรงนี้ เออ <laughs> I A B cos หรือ sin เออ cos กี่องศา ดูซิโจทย์ให้มากี่องศา เปิดดิ cos กี่องศา
60
cos 60 องศาเท่ากับ1/2 N I A B เห็นไหมขีด ข้อ2ผิดตรงไหน วง แก้จุดที่ผิดข้อ2ผิดตรงไหน